ฮัลโหลหนึ่งโลสามโลสี่โลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับอ๋อมีโค้ดใหม่มาแจกด้วยสองสี่ opm sep โอเคอุ้ยตัวม่วงหนึ่งเฮ้ยทำไมเดือนนี้แจกดีจังวะอย่าลืมไปกรอกกันนะเนี่ยสองสี่ opm sep แจกตัวม่วงหนึ่งใบด้วยเฟย่ากับเจนอสควรเอาตัวอะไรข้ามเฟย่าได้ครับทุกคนใครที่สุ่มเฟย่านะครับมันไม่ใช่ตัวแบกนะมันเป็นตัวแนว support นิดนึงอะแต่ว่ามันก็พอแบกได้แต่ว่าไม่ได้เก่งมากอะอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู skill เฟย่านะครับนี่โคตรเท่โจมตีธรรมดา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบฟันอัคคีสลาตันเติมไปด้วยคมเขี้ยวเพลิงระเบิดโจมตีต่อเนื่องสามครั้งต่อเป้าหมายแนวนอนก็คือสามตัวปะแนวนอนสามตัวสร้าง damage เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเราก็จะเน้นเป็นพลังโจมตีเลยเพราะว่ามันไม่มี เอช พี มาเกี่ยวข้องนะแต่ละครั้งมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดชำนาญเผาไหม้แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำอัตราคีมาไม่เยอะเขาจะตีเราแทบไม่ติดคีเลยชำนาญเผาไหม้มันก็จะทำ damage ต่อเนื่อง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆมันก็ยังดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ damage มันดูเบาๆนะเผาไหม้ต่อเนื่องเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าเล่นคู่กับ จี โฟร์ น่าจะเอาเรื่องเลย
คาถาเพลิงโอลิมปัสโกคิโนจุสึ
ขอให้ได้ขอให้มีเฟรย่าเสาหลักปราณเพลิงนะครับ
ขอบคุณครับคุณเควินมาดู skill passive กันบ้างเมื่อเริ่มแต่ละรอบมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดอัตรารักษาของศัตรูทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตรารักษาตรงนี้น่าจะเอาไปแก้ทางคิงได้แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือคิงยัง buff ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ครับแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้จะมีหลบ damage ปลุกตื่นตรงนี้ตนเองและเพื่อนร่วมทีมได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันชนกันชนก็คือลด damage ที่คำนวณตามค่า เอช พี พลังสูงสุดก็คือนี่แหละเป็น skill แก้ Metal Bat นะครับ skill นี้แล้วก็จะลบล้าง stun กับชำนาญ stun ได้ทีมผมยังไม่มีตัวลบล้าง stun ไงผมจะสุ่มแพ็คนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเติมเกมก่อนถึงจะมีคน donate มาสิบบาทก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะเติมแพ็คนี้ก่อนนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทเดี๋ยวผมไปให้แอดมินเติมให้แป๊บเพื่อประหยัดตังค์นะครับอ้าวเติมเสร็จแล้วนี่ว่ะเสร็จแล้วก็ไม่บอกเอาละครับแพ็คนี้ถ้าเราได้สิบสองใบก็เกือบจะครบเลยนะประเดิมไปก่อนกับพลังเสาหลักเพลิงในตำนานอุ้ยเฮ้ยก็ได้อยู่นะสามใบไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่สามใบไม่แย่สิบเอ็ดใบครับหนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทของเราไปเลยเสาหลักเพลิง แพ็คแรกพอได้แพ็คสองพอเลย แต่ก็ยังดีถือว่ายังให้เพชรมาเยอะสุดยังพอให้อภัยกันได้แล้วผมเล็ง atomic ไว้จับตาจับตูดดูกันให้ดีทุกคน atomic กับสามใบที่เรามีตอนนี้แล้วมันจะปิดพอดีเลยครับการันตีที่แปดสิบขอชิมลางหน่อยสิวันนี้จะหลุด rate หรือเปล่าเอาละครับรอบนี้เสาหลักแห่งเพลิงวาลีไป เป็นไงของแท้ไม่มีหลุด rate ไม่เคยเจอนะเกมนี้ผมเล่นมาไม่เคยเจอหลุด rate นะ ผมล็อกอะไรอย่างก็ได้อย่างนั้นตลอดพลัง atomic เราก็จะเพิ่มขึ้นไปหลายหมื่นเลยนะครับน่าจะขึ้นแซงโกลิบาสไปเลยเอาสิบห้าใบให้มันพอดีดีกว่าเผื่อกดเกินไงเอามาสิบห้าใบให้มันพอดีหนึ่งร้อยแปดสิบใบแล้วทุกคนช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยอาจจะเปลี่ยนกรอบทีหนึ่งถือว่าเป็นเคล็ดเคล็ดขัดยอกใครที่ไม่อยากเกลือนะครับมาใส่กรอบ โอ จี เอ็ม นะครับกรอบเกมสี่ปีพร้อมแล้วพิมพ์หนึ่งมาพิมพ์หนึ่งมาอ้าวมีคนพิมพ์สองงั้นผมไม่สุ่มนะ ผมไปแล้วนะผมไปละชิมลางกันไปก่อนหนึ่งทีปราณเสาหลักเพลิงวารีเฮ้ยจะข้ามอย่างรวดเร็วปุ๊บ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 โอเค roll แรกๆมันก็ไม่ได้อะไรเฮ้ยแต่ได้เศษมาสี่ครับเศษมาสี่ก็คือเยอะละไปกันต่อ roll ที่สองครับมาแล้วหนึ่งสองโอ้โห roll ที่สามเรื่อยๆและรัวๆไม่มีหรอกคำว่าเกลือวันนี้ไม่มีแน่นอนหมายถึงไม่มีอะไรออกมาเลยแน่นอนเนี่ยได้สี่เศษอีกแล้วเต็มเลยสงสัยจะได้ลุ้นแต่เศษละมั้งเนี่ย roll ที่สี่ครับออกมาก่อนหนึ่งกลมร้อยยี่กับหินปีศาจออกมาก่อนหนึ่งรอบภายในร้อยยี่สิบใบผมถือว่ามันโอเคนะไปให้สุดแล้วหยุดโอ้โห ตัวละครตัวละครยังไม่มีนะยังนิ่งๆเงียบๆนะวันนี้นะอย่าว่าแต่ลูกแก้วเลย <laughs> เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกเลยห้าสิบใบแล้วแปลกๆผมว่ามันไม่ใช่แล้ววะมันมันแปลกๆแล้ววะผมว่าเลขห้ามันไม่ดีต้องไปสักเลขหนึ่งเลขหนึ่งก็คือ number one ไง number one ก็คือ no หนึ่ง roll ที่เท่าไหร่แล้ววะหกอ๋อหกมันต้องออกหนึ่งทองแล้วนะครับรอบเนี้ยจะออกตัวไม่เอานะเอาละมาแล้วหนึ่งหนึ่งทองแน่ๆเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย shit man เป็นไปได้สูตรย้ายเป็นแนวหนึ่งดอกเดียวโอ้โหดอกเดียวเสียวทั้งเซิร์ฟ หกสิบใบครับใบที่หกสิบรอบที่หกสิบถ้าเราเก็บเหลี่ยมมานะเก็บเหลี่ยมมาก่อนหน้านี้สักเหลี่ยมหนึ่งนะเราสุ่มร้อยยี่เราจบได้เลยนะครับตู้เนี้ยที่ผมดวงดีขนาดนี้เพราะว่าผมเติมเกมกับร้านเติมโค้ดเกมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะแนวเอ้ยแนะนำเติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ที่เปิดให้บริการมามากกว่าสามปีสะดวกปลอดภัยการันตีจากช่องโปรเต้ทางร้านมีแพ็คสำหรับชาวพี่โลนซ่าดิวแรงคุ้มสองเด้งดึงดึงเติมคูปองหรือเติมแพ็คในเกมแถมแบงค์ฟรีถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้แค่ ยู ไอ ดี ไม่ต้องใช้รหัสผ่านสะดวกปลอดภัยแน่นอนฮะนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกม อาร์ โอ วี Free Fire Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมายบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมได้เลยลิงก์ร้านเติมเกมอยู่ใต้คลิปแล้วนะฮะอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะเขาจะได้จ้างผมต่อเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ flashback อยู่ๆแบบผมเห็นภาพร้านเติมเกมเข้ามาในหัว มีใครเห็นเหมือนกันป่ะภาพร้านเติมเกมกดไปอีก roll หนึ่งเลยดีกว่า roll ที่เท่าไหร่แล้วครับเจ็ดแล้วหรือเปล่าเจ็ด roll ที่เจ็ดครับรอบนี้ร้อยสิบไปมันจะไม่ได้อีกเหลี่ยมหนึ่งเลยเหรอวะ
คาถาเพลิงโอลิมปัสโกคิโนจุสึ
พี่รู้ไหมครับว่าผมหล่อ
รู้ครับรู้ใครมาดูช่องนี้หล่อกันทุกคนหล่อๆสวยๆกันทุกคนไป มาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงลงมาแบบนุ่มๆ landing มาแบบนุ่มๆไอ้พวกนี้เท่าไหร่แล้ววะลอยแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเนาะเนาะ <laughs> ยังจะหลุด rate อีกขนาดได้ ssr มันยังจะหลุด rate คิดดูเอาเหอะนี่ถ้าไม่มีการันตีในตู้นี่ผมว่าผมสุ่มไปได้เฮลไฟแล้วเนี่ยร่าง ssr เนี่ยอีกเก้าสิบใบครับชิวๆชิวๆวันนี้หินกลมมาแล้วหินเหลี่ยมมาเยอะๆหินเหลี่ยมมาเยอะๆเอาไปทำตัวหน้าได้หินสี่เหลี่ยมๆครึ่งทางแล้วครับตอนนี้อีกสักยี่สิบใบครับเราจะออกไปเปลี่ยนสูตรเหลี่ยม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 มาก่อนโอ้โหขออีกหนึ่งเหลี่ยมขออีกหนึ่งเหลี่ยมนะออกเร็วก็จริงแต่จะไม่ออกอีกเลยเหรอจะหมดแล้วเหรอมันออกแค่นี้เหรอเออหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะครับตอนนี้เราต้องสุ่มมาเนี่ยให้ออกอีกหนึ่งก่อนที่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเราจะได้ประหยัดไปได้ช่วยกันแรงเชียร์แรงใจทุกคนเราขาดอีกหนึ่งเหลี่ยมครับเราจะได้ไม่ต้องไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเราจะได้เก็บไว้สุ่มจีนอสได้นั่นเองนะครับพิมพ์มาว่าเหลี่ยมเหลี่ยมผมว่าแนวสองว่ะแนวหนึ่งมันหมดละสูตรคือทีเผลอ เฮ้ย อ๋อมันออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the คืออะไรครับเนี่ยเวอร์โคตรเวอร์เป็นไปได้เหรอเมื่อกี้แนวสองออกไปแล้วครับเราไปแนวสามครับเอาไปใช้กันเลยสูตรนี้ถ้ามันออกอีกอะต้องขออภัยด้วยที่แบบเสียงดังๆวันนี้วันนี้อินมากวันนี้อินมากสุ่มเลยมาแล้วจังหวะนี้แหละออกอีกก็เกินไปออกอีกก็เกินไปเราครบแล้วนะเนี่ยจริงๆอะผมหยุดได้แล้วนะแต่แบบ part สองมันอยู่ตรงหน้าแล้วว่ะอาจจะไปได้หรือเปล่าอีกสักเหลี่ยมไหมโอ้โหถ้าอีกสักเหลี่ยมหนึ่งมีสิทธิ์ลุ้นเติมได้ part สองอยู่นะทุกคนหยุดไม่อยู่แล้วว่ะมันหยุดไม่ได้แล้วมันต้องไปต่อเอาให้ครบเลยครับร้อยแปดสิบวันนี้ไป
คาถาเพลิงโอ โอลิมปัสก็คิโนจิสึ
โอ
ดวงต้องหมดแล้วครับห้าร้อยห้าสิบห้า
้ยไม่นะ มันไม่มาเร็วขอบคุณครับคุณโอมสิบบาทมันหมดตู้แล้วทุกคนมันหมดมันเกินโควต้าแล้วเจียบอกไปต่อเอาหน่อยเอาหน่อยอีกอันนึงอีกอันนึงอะเหลี่ยมๆมาเหลี่ยมๆโอ้โหไม่ไม่มาแล้วอย่างนี้นั่นไงและก็ใบสุดท้ายครับลูกนี้น่าจะหยุดตั้งแต่เมื่อกี้ ไม่น่ากดต่อเลยไม่เป็นไรไปชอบกระจัดประหยัดทำไมใช่ปะตังค์มันไม่มีให้ประหยัดอะดิไปครับสิบใบสุดท้ายเอาหนึ่งเหลี่ยมนะหนึ่งเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมถ้าหนึ่งเหลี่ยมเราได้มาเนี่ยเราจะเราใกล้จะทำ part สองได้แบบชิวๆ part สองเอาตัวมันมาก่อนมันก็ต้องมีตัวมันหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมาแค่ทองเดียวดิสวยละหินเหลี่ยมปานแห่งเพลิงหินเหลี่ยมปานแห่งเพลิงเฮ้ยปานแห่งเพลิงปานแห่งเพลิงปานแห่งเพลิง ปานแห่งเพลิง อย่างเวอร์ครับวันนี้อย่างเวอร์เล่นถูกเซิร์ฟป่าวะเซิร์ฟจีนป่าวะเซิร์ฟนี้ก็เซิร์ฟไทยนี่หว่าวันพันแมน โอ บี ที เนี่ยเซิร์ฟไทยนะไม่ใช่เซิร์ฟจีนนะครับ <laughs> อย่าลืมนะครับใครที่อยากสุ่มและดวงดีแบบผมก็เติมกับร้านเติมโค้ดเกมกันก่อนนะครับแล้วค่อยมาสุ่มนะวันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยหินอะไรที่มีหกอันเจ็ดอันอะไรเนี่ยหินมันมีเยอะเหลือเกินนะหินพัฒนาปีศาจหินปลุกตื่นอะไรจะมีสามอันเนี่ยทำไมมันมีเยอะอะไรขนาดเนี้ยมาก่อนดีกว่า part หนึ่งโอ้โหอย่างเท่เท่จัดเฟรย่าเปลวไฟครับขาดหนึ่งหินขาดหนึ่งหิน part สองเราทำ ssr+ ขึ้นอีกตัวหนึ่งเลยครับวันนี้ไปเลย ssr+ เปิดตัวเดียวขึ้นมา สี่แสน นี่ครับสี่ดาววันแรกเดี๋ยวจะให้ดูโบลอสเข้ามาชาติกว่าเหงาเลยยังสามดาวผมคิดว่าเราน่าจะปั้นอะไรไม่ได้ละถ้าปั้นได้ก็อีกแค่นิดหน่อยครับประมาณนี้เลยขอดูพลังของเฟย่าหน่อยเราโดนเปิดก่อนนะมาดูครับการรีวิวครั้งแรกแต่งูผมฉกไปก่อนหนึ่งทีงูเกงกองฉกไปแถวบนโบลอสกระโดดยิงพึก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 ห้าแสนหกแสน damage ครับไล่โจมตีกันไปก่อนผมใส่ไล่โจมตีสีม่วงนี่หว่าเฟย่าไม่ได้ไล่โจมตีนะแบบนี้โอ้โหโบลอสกระโดดยิงมาสิบเอ็ดล้าน damage ไปมันไปเร็วเหลือเกินนะเฟย่าปั้นเกือบปีไปแค่ทีเดียว